น้องตาอย่ามาพูดพูดเลยว่าทำไมเราไม่เคยไปตอนนั้นกันเลย
แบบเห็นทุกวันมันเอ๋ไม่กินหนูได้กินไป ไม่กินกับข้าวแล้วไม่กิน กิน
เอาห้าพันหกตะกี้สิ ตะกี้อ๋อ
อันนี้กำลังมัดอยู่ใช่ไหม
ได้
มัดอยู่กำลัง
นั่นไงเห็นเขียวดำทำไมทำไมปกติไม่ใช่สีเขียวนี่ไง
เดี๋ยวนะ
แต่คือข้าวเหนียวขาวค่ะ
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอฟัง
อันนี้ของใครคะ
เนี่ยหนูเขียนนี้นะแล้วก็เซ็นชื่อ จบค่ะ
เป็นไงครับเป็นไงครับ
อร่อย
ไม่ภาษียัง
หรอยจ้าน
หรอยจ้านอร่อยไหม
ยายซี่ทำได้หกกี่บาทอะครับ
นี่มัดหนึ่งยี่สิบบาท
ไม่ตอนเละๆทำมัน
เล็กตั้งแต่เล็กรู้จักทำห้อยยี่มาตังมาทำกับแม่
อืม
ว้าวพวกขึ้นก่อนนึงกันต้องสวยมัดแม่แล้วเลยห้อยยี่มาตัง
ไม่ว่างแล้วยายบอกว่าไม่ว่าง
หลานสาวมีอยู่คนอย่างเงี้ยมสี่มห้า ข้างในตัวนู่นมีอยู่มากมายอ่ะตัวไอ้นั่น ไม่เป็นไร
ยาเอาเอาเข้ามาไหน
ยี่ห้าสิบอยู่มันก็สุกเหนียวหนึบต่อนึ่ง แต่ถ้าเราให้
ผัดอันนี้ผัดไหม
ผัดผัดผัด แต่ถ้าว่าผัดให้มันสุกดีแล้วพอไปนึ่งอ่ะมันจะเปียกมันจะแฉะ เราไม่ได้ปุ๊บ สุกอย่าให้เกินสี่สิบเปอร์เซ็นต์
แล้วยายศรีได้สูตรมาจากแม่
จากแม่ค่ะทำเด็กก็ดีมากล้างถูกไม่โต ใส่ถั่วใส่งาแล้วยังใส่ใจ
อ่า อันนี้เลยอันนี้เลยใส่ใจนี่เลย
ไอ้วัตถุเพราะมัน
เยอะมาก
โนนไหนนะ
เอาไม่มีใครห่อ
อ๋อเนี่ยมีสวนมะพร้าวด้วยมีสวนมะพร้าวอ่ะ
ของเองมีอิฐมาตรงนี้เลยลูกซื้อของร้านใส่กะทิสด จากต้น ใส่เกลือใส่น้ำตาลใส่
ตาตรงนั้นอีกคน ใส่แล้วผูกย่างเนี่ยนั่นนะ
อ๋อ เคย
เออ
ใจ
ทำสวนทำไร
โอ้ไปจ้างท่วนเออซึ่งที่ว่าถือดินมากมาก็ลูกมีจ้านั้น อยู่เสี้ยนเรียบร้อยเป็นเดี๋ยวนี้ก็ก็รวยกับโครงการดำนี้กัน
สาย
ค่ะมีสวนปาล์ม ที่ปลูกพริกปลูกผัก
ครับ
เขาใส่ทุกอย่างแหละที่อื่นก็ก็ใส่กะทิแต่บางภาคก็ไม่ใส่กะทินะข้าวเหนียวอะเคยเห็นใช่ไหม
ครับ
ทีนี้ใส่กะทิกะทิต้องสดนะจากมะพร้าวสด สอยจากต้นและเอาใหม่ๆเลยถ้ามะพร้าวที่ก็กองเป็นปีแล้วมันจะสาบไม่อร่อย
ครับ
มันจะเหม็นสาบ
ครับ
แต่ของยายต้องเน้นกะทิสด
ครับ
แล้วข้าวเหนียวผัดกิโลหนึ่งน้ำกะทิโลหนึ่ง อ่า แล้วก็ใส่ถั่ว ใส่งาและในกะทิต้องมีน้ำตาลทรายต้องมีเกลือนั่นแหละ มีขนาดสัดส่วนก็ไม่ต้องบอกหรอกนะแต่ชิมว่าอร่อยเข้มข้นเพราะว่าลงในข้าวเหนียวมันจางลงนิดนึงแต่ที่ใส่ตามหลังไปคือใส่ใจอ่ะ
ครับ ครับ ที่พิเศษที่พิเศษสุดคืออะไรครับ
ใส่ใจ ที่พิเศษสุดคือใส่ใจค่ะ
คือ ใบตองที่ห่อก็คือจะเป็นใบตองน้ำว้านะคะมันจะทำให้สีสวยไม่ไม่ไม่ดำ
อืม อืม
นี่ข้าวเหนียวดำค่ะนี่ดูความมันอืมมัน
อ๋อ
โรย
หรอยจ้านเหนียวห่อกล้วยใหญ่สิ